แน่ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skyz Channel อีกเช่นเคย ก็สำหรับในหัวข้อในวันนี้นะครับผมอ่าผมก็จะมาแจก ห้า แอดออนสำหรับสายเอาชีวิตรอดเป็น part ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับผมสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมอ่าใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมก่อนนะครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับผม let's go โอเคนะครับผมสำหรับแอดออนอันดับที่ หนึ่ง ของเรานะครับผมก็คือแอดออนต้นบันไซนะครับผมนี่ก็จะมาแบบเป็นกระถางอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ซึ่งเราสามารถเอาต้นไม้ต่างๆ นานาไม่ว่าจะเป็น Nether wart หรือเออในโลกของ overworld ต้นไม้แบบต้นโอ๊กประมาณนี้เลยนะเราสามารถปลูกได้ดูได้ด้วยกระถางนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบกระถางบอนไซนะครับผมนี่คือแบบคือมันจะให้ผลผลิตกับเราด้วยนะครับผมนี่ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าผลผลิตเนี่ยเราสามารถวางได้ทุกไอเทมเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอะไรเนี่ยต้นไม้นะครับผมนี่เราแค่วางในส่วนของเออเจ้าตัวกระถางนะครับผมแล้วก็ตามด้วยบล็อกหญ้านะครับผมทำการคลิกค้างไปที่มันนะครับผมนี่มันจะทำทำการปลูกให้เรานะครับผมหลังจากนั้นก็ทำการ craft นะครับผมนี่ก็จะได้ผลผลิตมานะครับผมนี่แล้วก็ทำการวางไปเลยนะครับผมนี่คือแบบมันจะเป็นแบบต้นไม้แบบมินิมินินะครับผมนี่อะไรประมาณนี้เลยนะสังเกตนะผมมันจะเริ่มพองๆแล้วนะครับพอยุบเสร็จแล้วท่านผู้ชมเอากล่องมาไว้ตรงกลางนะครับผมนี่มันจะได้ผลผลิตแบบอัตโนมัติเลยนะซึ่งเป็นอะไรที่แบบมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมนี่และต้องบอกได้เลยนะครับผมว่าเราสามารถปลูกทุกอย่างในเกมได้จริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบเออเออเขาเรียกว่าอะไรเห็ดมาจากนรกนะครับผมแล้วก็สามารถปลูกได้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะโอ้โหดูดิผมปลูกสาหร่ายได้ด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับแอดออนอันดับที่สองของเรานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแอดออน Mob Vote นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งแอดออน Mob Vote นะครับผมก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับผมว่าทาง Mojang เนี่ยเขาไม่สามารถเอา Mob Vote พวกนี้เอามาเข้าในเกม Minecraft แบบรวดเดียวเลยนะครับผมอ่าสำหรับตัวที่เอาออกนะครับผมแอดออนนี้เขาได้เพิ่มมาหมดเลยนะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Tuff Golem นะครับผมนี่ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าความสามารถมันทำอะไรได้เลยนะเจ้าตัวนี้นะครับผมอ่ะอย่างต่อมาก็คือเจ้าตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมันมันขี้อายนะครับผมตัวนี้ผมก็ไม่รู้นะมันมีชื่อว่าอะไรนะคลสครอนะครับผมอ่าอันต่อมาก็คือเจ้าตัวปลูนั่นเองนะครับผมนี่ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะช่วยในส่วนของเอ่อการต่อบล็อกนั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะอ่าคือในส่วนของเออเจ้าตัวที่แบบเอออยู่ในถ้ำนะครับผมเจ้าเกรนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะซึ่งผมก็ไม่รู้นะผมว่าความสามารถมันทำอะไรได้นะผมในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของไอโลเกอร์นะผมก็จะเป็นเหมือนแบบเออพ่อมดแห่งแห่งที่ความสามารถของมันก็คือแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเสกหิมะออกมาอะไรประมาณนี้เลยนะหล่นมาจากฟ้านะครับผมอ่าก็มาก็คือเจ้าตัววัวเห็ดนะครับผมนี่วัวเห็ดเอ้ยมันใช่วัวเห็ดดิมันเป็นวัวดอกไม้นะครับผมนี่อะไรประมาณนี้เลยนะซึ่งมีหลากหลายสีมากๆเลยนะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนี่ เฮ้ยโคตรเท่เลยอะโอเคนะครับผมสำหรับ add-on อันดับที่ สาม ของเรานะครับผมมีหนึ่งเดียวเท่านั้นเลยนะ มันมีชื่อว่า Jet Drill นะครับผมหรือว่ามันจะเป็นในส่วนของสว่านนะครับผมสว่านเจ็ตนั่นเองนะครับผมอ่าโดยหลักๆวิธีการ craft ของมันเลยนะ ก็จะมีในส่วนของทองนะครับผมนี่ทอง หนึ่ง ก้อนเหล็ก สอง ก้อน charcoal สอง ก้อนนะครับผมแล้วก็ผง blaze powder สองบล็อกแล้วก็ pickaxe นะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะ คือแบบมันจะเป็นในส่วนของสว่านนะครับผมเมื่อทำการถือนะครับผมอ่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะโอ้โหเจ็ดสองบ้องเลยเหรอครับเนี่ยคือแบบโคตรเท่เลยอะว่าเราอยากลอยนะครับผมเราแค่เงยหน้าไปบนฟ้านะครับผมเราจะได้ buff ในส่วนของ Levitation นะครับผมนี่เป็นการแบบลอยขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะ แต่ผมมีวิธีอย่างหนึ่งนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเออถือไอเทมนี้ไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการแบบเปลี่ยนไอเทมแบบรวดเดียวทีเดียวเลยนะแล้วก็ทำการขุดแล้วก็ทำการแบบสลับเป็นไอเทมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมนี่การขุดแล้วก็เปลี่ยนเป็นไอเทมอันเดิมนะครับผมนี่มันจะทำการขุดให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะโอเคฮะสำหรับ add-on อันดับที่ สี่ ของเรานะครับผมก็จะเป็น add-on ที่จะเพิ่มในส่วนของพืชปะทะกับซอมบี้เข้ามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมสำหรับใครที่เคยเล่นตอนเด็กๆต้องต้องรู้จักเจ้าตัวพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผมนี่พ่อหนุ่มถือหมวกเออถือหมวกกระทานนะครับผมนี่เราสามารถแลกของไอเทมกับมันได้ด้วยนะครับผมเป็นก็จะเป็นแบบถั่วงอกแบบเออติด slow motion นะครับผมนี่แล้วก็จะเป็นแบบเออทานตะวันนะครับผมน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะครับผมทานตะวันสองสองสองหน้านะครับผมอ่ะแบบมาหมดทุกตัวเลยนะโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะโอ้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมนี่เห็ดดำนะครับผมโอ้โหระเบิดดำเมี่ยมเลยอ่ะโอ้โหโคตรพรีเมียมนะครับผมสำหรับเจ้าตัว add-on ในส่วนของพืชปะทะซอมบี้เลยนะคือแบบปล่อยเอฟเฟกต์กระจุยเลยอ่ะโอ้โหซอมบี้ยังยอมอ่ะดูดิคือแบบโอ้โหเยอะมากๆเลยนะเจ้าตัวซอมบี้เนี่ยไม่รู้มาจากภาคสองหรือภาคหนึ่งนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะโหคือแบบเยอะจริง ๆ เลยนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดู add-on ต่อไปกันเลยนะครับผมว่าจะเป็น add-on อะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะโอเคฮะสำหรับ add-on อันดับสุดท้ายของเรานะครับผมก็จะเป็น add-on ที่จะเพิ่มในส่วนของเครื่องบินเข้าไปอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะ เราสามารถขับมันได้ด้วยนะครับผมนี่คือวิธีการขับเนี่ยก็แค่แบบกดนั่งไปใช่ไหมครับผมแล้วก็เงยหน้าขึ้นนะครับผมนี่มันจะเป็นการแบบล่อนขึ้นไปข้างบนนะครับผมล่ะแล้วเพียงเท่านี้คุณก็สามารถบังคับด้วยโดยการที่แบบกดเดินแบบเหมือนแบบกดเดินปกติเลยอะเออมันก็จะทำการบินให้ท่านผู้ชมได้ด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะนี่ผมปรับมุมมองให้เป็นมุมมองคนที่สองนะครับผมนี่จะได้มองเห็นง่ายขึ้นนะครับผมนี่สำหรับผมนะ ผมอยากจะชนตึกไอ้เก้าทับสิบเอ็ดมากเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะ คือแบบโหแล้วแบบวิวโคตรสวยอะผมใส่ shader อะดูดิคือโอเคฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมค่ามันจบเร็วเกินไปด้วยนะครับผมอ่ะแล้วเจอกันนะครับผมพี่เอ้า
เฮ้ยคนดูคลิปของผมมันจบไปแล้วนะครับผมคนดูยังจะดูกันอีกเหรอครับเนี่ยไปไปไปได้แล้วครับ <laughs> แต่ก็ขอขอบคุณนะคนที่ดูจนจบถึงตอนนี้โอ้โหสุดจัดจริงๆแค่ไปได้แล้ว